เปิดทฤษฎีสมคบคิดแมนยูกำลังเดินตามรอยปี 1999 ที่คว้า 3 แชมป์หลังเอาชนะนิวคาสเซิลซิวแชมป์คาราบาวคัพ ทอมแม็กเดอร์มอสมาชิกของสมาคมนักข่าวฟุตบอลแห่งอังกฤษ FWA โพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวซึ่งทำให้แฟนบอล Manchester United แอบลุ้นว่าประวัติศาสตร์อาจซ้ำรอยปี 1999 ที่สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ 3 รายการทั้ง premier league อังกฤษ FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแม็กเดอร์มอตระบุว่า แมนยูชนะนิวคาสเซิล 2-0 ในศึกคาราบาวคัพลีกคัพ 2022-23 รอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์จากการทำประตูของคาเซมิโร่หมายเลข 18 และมาร์คัส แรชฟอร์ดหมายเลข 10 บังเอิญไปตรงกับเหตุการณ์ในปี 1999 ที่ปีศาจแดงชนะสาลิกาดงด้วยสกอร์ 2-0 คว้าแชมป์ FA คัพที่สนามแห่งเดียวกัน จากการยิงของพอลสโคนและเท็ดดี้เชอริงแฮมที่ใส่เสื้อหมายเลข 18 และหมายเลข 10 เหมือนกันพอดีหลังจากที่แฟนๆแมนยูเข้ามาเห็นโพสต์นี้ทำให้มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์แบบมีความหวังว่าอยากเห็นทีมรักเดินตามรอยปี 1999 ในฤดูกาลนี้ด้วยการคว้า 3 แชมป์ ซึ่งตอนนี้แมนยูมีลุ้นได้ชูถ้วยแชมป์ครบทั้ง 4 รายการหลัก โดย premier league ก็รั้งอันดับ 3 ตามหลังจากฝูงอาร์เซนอล 8 แต้ม ส่วน FA คัพก็เข้ารอบ 5 ไปพบเวสต์แฮมยูไนเต็ดและยูโรปาลีกก็เข้ารอบ 16 ทีมมาเจอกับเรอัลเบติส